มาชมบรรยากาศหนาวๆด้วยจ้า วันนี้อากาศดีมากๆจ้า สวัสดีจากนอร์เวย์จ้า ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดไปนานแล้ว พามาชมวิวบรรยากาศสวยๆจ้า ก็หนาวเลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณสองเล่ผมสวย ผมงาม พามาชมพามาดีๆจ้า เลิฟเลิฟคือกันเด้อจ้า บ่ได้ไล่ เติบแล้ว ลืมไปเบิดแล้วจ้า ขอโทษหลายๆเด้อ ใกล้สิได้กลับเมืองไทยแล้วจ้า เมืองไทยเป็นจั่งใดแน่น้อจ้า ร้อนหรือเย็นน้อนะ อยู่นี่อากาศยังหนาวอยู่เด้อจ้า หิมะ เทิงเขา อากาศกำลังเย็นสดชื่น อากาศเย็นสบายสบาย อากาศดีอยู่จ้า มื้อนี้อากาศดีบ่มีลม อากาศกำลังเย็นสบายจ้า บ่ต้องใช้แอร์คือเมืองไทยเด้อ อยู่นี่ ยังหนาวอยู่เด้อ บวกสองเองจ้า พู้น มีแต่ทะเลสุดขอบตา ยามคิดฮอดบ้านก็มายืนชายทะเลจั่งซี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณสองเล่ ที่แวะมา ขอบใจหลายๆ โอ้ น้ำใสงามคือหยังนี่ น้ำกำลังลงเป็นตาไปหาจับปูอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาจับปูก่อน พูนมีแต่นกนกเป็ด ลอยองลงองลงองลงอยู่พุ่น นกเป็ดตัวผู้ตัวแม่ อากาศดีอยู่จ้าอยู่นี่ อากาศดีหลายๆ น้ำทะเลจ้าเนี่ยน้ำทะเล มื้อนี้บ่มีลมน้ำทะเลงามขนาดเลย น้ำทะเลอยู่นี่ใสสะอาดงาม แต่ว่าเล่นบ่ได้ดอกเด้อเย็น หนาวจ้าหนาว สวัสดีค่ะคุณพรไพศาลสวัสดีค่ะคุณติ๊กรักบ้านเกิด มื้อนี้อากาศดีออกมาย่างเล่นข้างนอกจ้านะอากาศดี แสงดวงอาทิตย์ อากาศกำลังเย็นสบายสบายสดชื่น ความร้อนก็สองสามองศาจ้า อากาศกำลังสบายสบายโอ้ยย่างลงไปจักหน่อยกัน มองหันก็สิเป็นสะพาน อากาศดี พูนน้ำทะเลสุดลูกหูลูกตา ยังมีหิมะอยู่จ้ะ วิวทะเลสวยๆน้ำใสๆ น้ำกำลังลงจ้ะว่าสิไปหาจับปูอยู่จ้ะจักสิจับได้บ่บุนี่หนาว เย็นมือ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจบ่ได้ไล่โดนเติบแล้วจ้าลืมไปแล้วล่ะ ภารกิจมัวแต่ทำงานจ้า ใกล้จะได้กลับเมืองไทยแล้วจ้า อยู่ใกล้ถนนรถวิ่งผ่าน รถวิ่งผ่านเขาก็จะมองว่า รถมาจอดทำอะไรตรงนี้ จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าคุณบ่าวสองเล่ ผมงาม ขอบใจหลายๆแวะมาทักทายกันนิดๆหน่อยๆพ่อหายคิดถึงกับพ่อละจ้า มีธุระปะปังอีหยังกะ ไปทำได้ด้วยจ้า ขอบใจหลายๆแวะมาแล้วก็กดไลค์ให้นำแน่เด้อจ้า ขอบใจหลายๆ อยู่ใกล้ถนนก็สิเสียงรถดัง จอดรถไว้ข้างถนน ชมวิวสวยๆ อากาศเย็นๆ วันนี้ไม่ค่อยมีลมบรรยากาศกำลังดีจ้า ทางปุ่น สะพานรถกำลังแล่นมา อู้น เนี่ยเริ่มลมมาแล้ว ลมเริ่มจะมาแล้ว ลมกำลังจะเริ่มมากำลังจะเริ่มหนาวแล้วจ้า บรรยากาศดีดี ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะวันนี้วันพุธ เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะหน่อย ยะ เสียง คนรู้จัก บีบแตรให้ บอกจอดทำอะไรตรงนี้ ไปละ คนรู้จัก ขอบใจหลายๆเด้อจ้ะหนุ่มพรไพศาลคนรูปหล่อหน้ามนคนรูปหล่อขอบคุณหลายๆที่แวะมาจ้า อากาศยังหนาวหนาวอยู่จ้าวันที่สองก็จะกลับเมืองไทยแล้วจ้าไปพักร้อนหนึ่งเดือนจ้า เจอกันที่ประเทศไทยวันที่สองเดือนหน้าสองพฤษภา ไม่ได้กลับเมืองไทยมาห้าปีแล้วจ้า ไม่รู้จะกลับเมืองไทยถูกหรือเปล่าไม่ได้กลับมาห้าปีแล้ว อากาศเป็นยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้อากาศร้อนหรือเปล่าเอ่ย ที่นี่อากาศดีดีบรรยากาศดีตอนนี้กำลัง บรรยากาศตอนนี้กำลัง อากาศกำลังสดชื่นสบายไม่ร้อน ไม่ ไม่หนาวจนเกินไป ก็จะมีประมาณนี้แหละอากาศที่นี่ แต่หิมะยังมีอยู่จ้าหิมะยังมีอยู่ จ้าบรรยากาศดีมาก ก็จะมายืนจิบกาแฟแล้วก็ดูนกเป็ดนกเป็ดเล่นน้ำทะเล ผัวกับเมียนกเป็ดเยอะมากนะ เสียง เสียงจากธรรมชาติ เสียงนกเป็ดก็จะร้องแป๊บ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 อยู่นะ บรรยากาศดีมาก อากาศกำลังเย็นสดชื่นสบายสบาย ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้าที่แวะมา ขอบใจหลายๆทุกๆกำลังใจ นะจ๊ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้า มันไม่มีทุกวันหรอกอากาศดีๆที่เนี่ยน้อยมาก ส่วนมากก็จะลม พายุ มาข้างนอกก็ไม่ค่อยจะได้ อากาศมันหนาว บรรยากาศดีมาก สดชื่น แสงดวงอาทิตย์ก็เห็นนิดหน่อย จะมีเสียงนกเป็ดเสียงอูกากอูกาก อากาศเย็นสบายมาก ขอบคุณหลายๆเด้อจากทุกๆคนทุกๆท่านที่แวะมา ขึ้นไลฟ์แค่ห้านาทีสิบนาทีแวะมาแวบๆก็ดีใจแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆทุกคนทุกท่านที่แวะมานะจ๊ะ อากาศดีมากๆเลย ยืนอยู่ใกล้ถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาจ้า ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใดที่แวะมา อยู่ที่นี่ยังหนาวอยู่เด้อจ้ายังอยู่นอร์เวย์ยังหนาวอยู่เด้อ เล่นน้ำสงกรานต์ก็ไม่ได้หรอกจ้าหนาว เสียงรถมา เสียงรถมา อยู่ใกล้ถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านตลอด มาอีกแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่แวะมากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลายๆแดดกำลังมาเนี่ยแดดกำลังจะส่องมาเนี่ย อากาศดีดี แดดกำลังจะส่องมา ขอบคุณหลายๆเด้อจากบังติ๊ก ขอบคุณจินเจริญเด้อบังติ๊ก ขอบคุณหลายๆค่ะคุณติ๊กที่แวะมา เรียกพี่ไม่ได้สิเผื่อเราแก่กว่าคุณติ๊กอีก เราอายุจะหกสิบแล้วนะคุณติ๊ก จ้ะอากาศ กำลังเย็นสบายสดชื่น บรรยากาศดีมาก เสียงรถผ่านมาอีกแล้ว สงสัยจะแวะมาจอดแถวนี้ อ๋อ เตลิดไปละ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้บรรยากาศกำลังดี นี่จ้ะ นกเป็ดเยอะมากตัวตัวผู้ตัวเมีย ลอยไปเป็นคู่เป็นคู่อีกหน่อยก็ขึ้นมาวางไข่ แต่ที่นี่เขาอนุรักษ์ไว้ไปเก็บไม่ได้เขาจับ ใครเห็นไปเก็บเขาก็แจ้งตำรวจจับอีกที่นี่เขาอนุรักษ์สัตว์ มันไม่เหมือนบ้านเรา ถ้าเป็นเป็ดบ้านเราเป็ดธรรมชาติก็ไม่เหลือแหละขโมยเอาไปกินหมดแล้ว อยู่กับธรรมชาติ เย็นสบายสบาย ไม่ต้องมีเงินมีทองมากมายอยู่กับธรรมชาติ แค่นี้ก็พอแล้วชีวิตเราเนาะ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาอะไรให้มากมาย ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะมา อีกสองนาทีก็จะขอลงไลฟ์แล้วจ้า เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อใกล้ๆบ้าน จะลงไปหา ดูปูทะเล อากาศหนาวอย่างนี้ไม่รู้จะลงไปจับได้หรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีค่ะน้องนุ้ย ออนทัวร์ ขอบใจหลายๆเด้อที่แวะมาขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะที่แวะมา ใครที่แวะมาก็ขอให้ร่ำให้รวยโชคดีใครที่ชอบซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยทุกคน ทำอะไรนะทำ YouTube ก็ให้สมหวังทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณพิตตี้ พิตตี้หรือพัตตี้หรืออ่านไม่ถูก สายตามองไม่ค่อยจะเห็น คุณสายตาสั้นก็อย่างนี้เลยจ้ะ อ๋อคุณแพตตี้เออ บังติ๊กเซเตรานะยมยมอ่านมันเซาเตราเตบังติ๊ก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกคนทุกท่านที่แวะมา อยู่ใกล้ถนนเสียงรถวิ่งผ่านตลอดอย่างนี้แหละจ้า นักท่องเที่ยวก็จะแวะมาเรื่อยๆ วันนี้อากาศดีไม่มีลม อากาศกำลังสบายๆ เย็นๆ สดชื่น จ้าวิวทะเลก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะมา ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง อย่าได้เจ็บอย่าได้จน โชคดีทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้า โชคเกียเด้อบังติ๊กเด้อ ขอบคุณจินจรันเด้อบังติ๊กเวโม เจอกันวันที่สองพฤษภาเด้อจ้า จะกลับเมืองไทย วันที่สองพฤษภานี้เลยจ้า ยกมือ bye bye ได้เลยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกทุกคนทุกๆกำลังใจที่แวะมาเด้อจ้าขอบใจหลายๆจ้า ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จจงโชคดี ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกๆคนทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้าร่ำรวยร่ำรวย บ๊ายบาย